สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว My Youpik เปลี่ยนชีวิตเป็นมิตรกับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ผอ.สาวขออนุญาตให้คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เนื่องจากว่าผอ.สาวนั้นไม่ใช่ยูทูบเบอร์ผอ.สาวไม่ใช่ครู ไม่ใช่โค้ชนะคะผอ.สาวเป็นผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมในส่วนของท้องถิ่น นั่นหมายความว่าผอ.สาวไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำคลิปหรือการสอนการถ่ายทอดอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคนที่มีความเชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกไปเกิดจากใจผอ.สาวทั้งนั้น มีตั้งแต่สิ่งที่อยากที่จะให้เพื่อนๆ อยากที่จะแบ่งปัน รู้อะไรดีๆ ก็อยากที่จะมาบอก ยิ่งวันนี้นะคะผอ.สาวอยากมาพูดมากๆเลยนะคะ เพราะเห็นหลายคลิปนะคะที่ได้เรียนรู้ที่ได้เข้าไปฟังดู ก็จะพูดถึงเรื่องว่า Youpik คืออะไร Youpik เป็น เอ็ม แอล เอ็ม เป็นแชร์ลูกโซ่เหรอ เออ แต่เวลาที่ผอ.สาวฟังดูแล้วเหมือนกับ อืม พยายามที่จะโปรโมทกันว่า Youpik ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แอล เอ็ม เป็นธุรกิจที่น่ารังเกียจ ตรงนี้ผอ.สาวรับไม่ได้นะคะ บอกเลยว่ารับไม่ได้จริงๆ เพราะธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นธุรกิจที่สวยงามนะคะอ๋อธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงาม เป็นธุรกิจที่ให้แล้วก็แบ่งปันผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าทำสำเร็จนะคะ ถ้าทำสำเร็จแต่ทำไมผอ.สาวบอกว่าดีแล้วทำไมถึงไม่ทำนะคะผอ.สาวทำแล้ว แต่มันไม่ประสบความสำเร็จไงคะ เพราะไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนที่ตามเรามาได้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ผอ.สาวอยากจะพูดจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ว่า เอ็ม แอล เอ็ม คือธุรกิจที่ไม่ดีนะคะผอ.สาวไม่ได้ล้มเหลวในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม แต่เลิกก่อน เออแต่เลิกก่อนเพราะอะไร เพราะผอ.สาวเชื่อว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนที่ติดตามเรามาประสบความสำเร็จแล้วก็ทำได้เหมือนอย่างเรา เราก็คงจะขอเลิกก่อนดีกว่า ลองดูสิ่งอื่นที่ น่าจะตรงกับเรามากกว่านะคะ ก็มาเห็นในเรื่องของธุรกิจของ Youpik นี่แหละที่มาเห็นโอกาสนะคะ โอกาสที่ใกล้เคียงกับ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ไม่ใช่นะคะอ้อโชคดีที่ที่ผอ.สาวมาดูนะคะ เนื่องจากว่าเห็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ก็ไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าจะเหมือนแอปพลิเคชันที่ผ่านๆมานะคะ เพราะมีมากมายเหลือเกินในประเทศไทยหลายแอปมากนะคะ ที่ มีลักษณะใกล้เคียงกัน คือมีการแชร์แล้วก็สามารถที่จะรับรายได้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทำไมถึงตัดสินใจทำ Youpik เพราะว่า Youpik นั้นเป็นธุรกิจที่ เอ่อ เรามองเห็นที่มาที่ไปนะคะ เรามองเห็นที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ Youpik เป็นแอปที่ เอ่อ ได้รับการรองรับ การสนับสนุนจาก Lazada นะคะ หลายคลิปเพื่อนๆที่ฟังมาก็พอจะทราบแล้ว เป็นแอปที่ได้รับการสนับสนุนจาก Lazada มีที่มาที่ไป Lazada ก็เป็นที่หนึ่งของ e-commerce เป็น เอ่อ เป็นระบบของการ ซื้อสินค้าผ่านทางโลกออนไลน์นะคะ แต่ Youpik ออกมาในรูปของ Social Commerce ซึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ ยิ่งเราเข้าไปดูแผนรายได้แล้วบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แล้วก็กึ่งกึ่งค่ะ กึ่งกึ่งไปในทางของไหนที่คนที่เราแนะนำใช้รหัสใต้สายงานเราในการซื้อสินค้า อัพตัวเองขึ้นมาเป็น Youpiker โดยที่ตัวเรายังเป็น Youpiker อยู่ นั่นหมายถึงว่าเราจะไม่มีรายได้กับคนที่เราแนะนำแล้วมีตำแหน่งขึ้นมาเป็น Youpiker เท่ากันกับเรา เห็นไหมคะ นี่คือความต่างนะคะ นั่นคือการที่สามารถทำให้คนของเรานั้นเติบโตนะคะ ตัดสินใจที่จะ เข้าร่วมเป็น partner กับ Youpik ตำแหน่งเท่ากันจะไม่มีรายได้จากคนคนนั้น ไม่เพราะ เอ็ม แอล เอ็ม นั้นจะ มีรายได้นะคะ มีรายได้ไม่ตัดขาดจากกัน กับทีมงานที่เราแนะนำไป แต่ยังไงณวันนี้ผอ.สาวก็ยังยืนยันว่า เอ็ม แอล เอ็ม ดีจริงๆนะคะ แต่การที่ผอ.สาวไม่ทำ เอ็ม แอล เอ็ม ในตรงนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าผอ.สาวมองเห็นว่า เอ็ม แอล เอ็ม เป็นการทำธุรกิจให้กับบริษัทไหนบริษัทหนึ่ง หรือร้านค้าใดร้านค้าหนึ่ง เพียงร้านเดียวเท่านั้น เพื่อนๆคิดตามนะคะ เพียงร้านเดียวเท่านั้นที่เราทำธุรกิจให้ตรงนั้น อ่า บางร้านอาจมีสินค้าหลายตัว แล้วบางร้านอาจจะมีสินค้าเพียงชิ้นเดียว สองชิ้น สามชิ้น เท่านั้นนะคะ แต่ในส่วนของ Youpik เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับทุกคนเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะสินค้านั้นมี สามหมื่น กว่าชนิด แล้ว ไม่ได้มาจากที่เดียวกัน นะคะ สินค้านั้นหลากหลายมาจากหลายร้านหลายแบรนด์นะคะ บางสินค้าบางตัวนั้นมาจากต่างประเทศ บางตัวนั้น อยู่ในประเทศ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ นำมาลง เราเห็นที่มาที่ไปของแอปพลิเคชัน ผอ.สาวจึงรู้สึกว่ามันสบายใจนะคะ แอปนี้คงจะไม่หายไปไหน นะคะ ไม่ใช่ว่าเรา เอ่อ แนะนำผู้คนเข้ามาใช้จ่ายผ่านแอปแล้ว วันดีคืนดี เราเติบโต คนของเรานั้นเติบโต แล้วแอปพลิเคชันก็หายไปอย่างง่ายๆนะคะ เหมือนอย่างหลายๆแอปที่ผ่านมา เมื่อไหร่ที่เราเกิดความกังวลใจ และเรารู้สึกไม่สบายใจ สู้เราไม่ทำดีกว่า ใช่ไหมคะ เออแต่ที่ผอ.สทำแอปพลิเคชัน Youpik นั้นรู้สึกสบายใจมากค่ะ บอกเลย รู้สึกว่าสบายใจมาก เพราะอะไรคะ เพราะ ไม่มีอะไรผูกพัน ไม่มีอะไรผูกมัดกัน เราแชร์แอปไปให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆซื้อสินค้าในราคาที่ถูกใจ นะคะ หลายคนบอกว่า เอ้า ทำไมข้างนอกบางตัวนั้นถูกกว่า ตัวไหนที่ถูกกว่าเราก็ไปซื้อในส่วนที่ถูกนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ถ้าเราเห็นที่อื่นถูกกว่าเราซื้อที่ถูกนะคะ เพื่อนๆ อย่าเลยนะคะ เออ ไม่ต้องเกรงใจกัน แต่ตัวไหนที่ข้างนอกเห็นแล้วว่าเฮ้ยแพงกว่า เรามาซื้อตรงนี้แล้วเราได้ ธุรกิจด้วย อ่า เนี่ยสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าเราจะเครียดไปถึงขนาดนั้น เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าสินค้าแต่ละตัวบางครั้งบางช่วงมีการลด มีโปรโมชั่นนะคะ ห้า สิ่งที่เราซื้อมาถูกกว่าในแอป เราก็ไปซื้อตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วเมื่อไหร่ตรงนั้นมันขึ้นราคามา เราก็มาซื้อที่แอปพลิเคชัน Youpik ไม่ใช่เรื่องยาก ง่ายๆ สบายๆ เรามีความสุข เมื่อไหร่ที่เราแนะนำให้เพื่อนเราเป็น Youpiker เราไม่ได้ส่วนต่าง เราไม่ได้ค่าคอมจากเพื่อนคนที่เราแนะนำ เพราะตำแหน่งเขาเท่ากันกับเรา แต่เรามีความสุขที่เห็นเพื่อนเรานั้นได้รับประโยชน์ มีความคุ้มค่าในการใช้แอปพลิเคชัน ใช่ไหมคะ ก่อนนั้นเราซื้อสินค้าที่ Lazada เราซื้อสินค้าในราคาถูกในแอปนั้นก็จริง แต่เราไม่มี cashback กลับคืนมา ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่มีใครมาคัดสรรสินค้าให้กับเรา ว่าสินค้าที่เราซื้อนั้น เออดีหรือไม่ดี บางครั้งเราสั่งมาแล้วไม่เป็นไปตามปก เออมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ ยืนยันนะตรงนี้ว่าแอปพลิเคชัน Youpik นั้นได้คัดสรรนะคะ ร้านค้าแนะนำแบรนด์ดีๆ มาไว้เพื่อสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆซื้อโดยสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าจะได้สินค้าไม่ตรง ถ้าไม่ตรงเราสามารถที่จะคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวัน เราไม่ต้องจ่ายเงินก่อนด้วย เก็บเงินปลายทาง โอเคไหมคะ แฟร์ๆกันทุกคน ผอ.สาวก็สบายใจนะคะ มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อยู่ในโทรศัพท์ แชร์ให้เพื่อน เพื่อนก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของห้าง เป็น partner ร่วมกับแอปพลิเคชัน Youpik แล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้จ่ายผ่านแอป ตรงนี้สบายใจที่สุดนะคะ ไม่ได้ยัดเยียดให้ใคร มาซื้อสินค้า ประเภทไหนประเภทหนึ่งเท่านั้น กลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นไม่นะคะ ตรงนี้มีให้เลือกหลากหลาย อยากที่จะให้เพื่อนๆนั้นเปิดใจนะคะ เปิดใจแอปพลิเคชัน Youpik ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แต่กึ่งกึ่ง เอ็ม แอล เอ็ม นิดนึงนะคะ มีอยู่นิดนึงเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของแชร์ลูกโซ่ตัดไปเลยค่ะ ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่คือผิดกฎหมายประเทศไทยแน่นอน ไม่สามารถมาทำธุรกิจในนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม แอล เอ็ม ก็เป็นธุรกิจที่ดี นะคะ เพื่อนๆที่ทำอยู่ก็สามารถทำต่อไปได้อย่างสบายใจ คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ผอ.สาวก็ยังแนะนำนะคะ ลองศึกษาดูเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้บางธุรกิจบาง เอ่อ บางค่ายนั้นก็ เอ่อ ไม่ต้องรักษายอดแล้วนะคะ เออ ไม่มีค่าสมัครด้วย มีการสะสมขึ้นสู่ตำแหน่งด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อดีของธุรกิจเป็นโอกาสกับทุกคนนะคะ การที่ผอ.สาวเลือก Youpik ก็มีเหตุผลอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า เอ่อ Youpik ขายสินค้าให้กับร้านค้าจำนวนมากให้กับหลายๆแบรนด์ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีรายได้และมีโอกาสที่จะ passive income จริงๆ คล้ายๆกับ เอ็ม แอล เอ็ม ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ต้องฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะว่า อืม ตอนนี้สบายใจแล้วนะคะ ได้พูดออกไปแล้วนะคะว่า Youpik คืออะไรกันแน่นะคะ ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ใช่ เอ่อ แชร์ลูกโซ่ยังไงบ้างนะคะ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ผอ.สาวขอแนะนำนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เข้ามาศึกษามาเรียนรู้ธุรกิจ เอ่อ Youpik ของเรานะคะว่าเป็นยังไง My Youpik เปลี่ยนชีวิตเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ รหัสของผอ.สาวนั่นก็คือ หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้า สามารถที่จะคลิกลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปแตะเข้าไปแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกใช้จ่ายตามใจนะคะ เมื่อไหร่ที่ต้องการมีรายได้ผอ.สาวมีทีมงานที่จะแนะนำนะคะ มีไลน์กรุ๊ปที่จะบอกรายละเอียดทั้งหมดกับเพื่อนๆในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราจะเดินไปด้วยกันบนเส้นทาง Youpik My Youpik เปลี่ยนชีวิตเป็นมิตรกับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ